กระตุกไหมน้อง เดี๋ยวเรามาเทสก่อนนะว่ามันกระตุกหรือเปล่า ทำ quest ดีกว่า อันต่อไปที่ต้องทำคืออันนี้ ทำอะไรอ่ะ อ่ะ ลองดู
One of Booth's rivals has set up shop underneath Empire Taxi's fleet garage. We can't let the Phoenix gain control of the compound.
อ่ะ เล่นไปแล้วเหรอ อ่ะ เล่นไปแล้วเหรอ อันนี้เหรอ Mission Complete ทำไม อันนี้ โอเค
In the wake of Turner's death, maintaining our marksman advantage over the Phoenix is imperative.
Play Mission Jam Sticker Jam
Let's roll.
เมาส์มันสั้นจัง อ้าวเฮ้ย เฮ้ย <laughs> อะไรวะ เอาจบ
We have defeated the enemy.
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันเล่นเลยจบแล้ว แล้วมันด่าอะไรวะเนี่ย เมกา ด่านเดิมดิ ด่านเดิมโอ้ ทำ quest เอ้า มันไม่ไปด่านเดิมมันเปื้อน เอาใหม่แล้วกันนะ ใช่ไหม
In the wake of Turner's death, maintaining our marksman.
มันต้องกระตุกแน่เลยอะ ยังไม่ได้ดูเลยอะ stream ไปก่อนละกัน
Let's roll.
ยังไม่ได้อัปเน็ตเลยนะคะ เดี๋ยวรออัปเน็ต อัปเน็ตเดือนนู่นเดือนหน้ากลางเดือน โอ้โหเฮียเป็นโจรเป็นตำรวจอยู่วะเนี่ย โดนยำแน่
Laying down smoke.
เราต้องอยู่ฝั่งคนอ่อนนะ
Throwing fire.
เราถึงจะเล่นเก่ง ใช่ไหมพูดถูกหรือเปล่า ถ้าจะอยู่ฝั่งคนเก่งเราก็จะไม่ได้ยิงอ่ะ แต่เราก็จะโดนยำ เหลือใครอีก ปังบอมเร็ว เจอ เจอเพื่อน <laughs> เนาะ โอ้ ข้างหลังหรือเปล่า สกอร์คิวโดยใช้ SSG 08มันคืออะไรวะ SSG 08นี่หรอ อ๋อ เป็ดเหรอ แล้วฉันต้องเล่นยังไง แล้วให้ YamRoll เล่นเป็ด โอ้ยคิดดู จะใช้ชีวิตอยู่ยังไงได้ ไปทางไหน ฉันต้องไปทางไหน ขอหนึ่งตัว ขอหนึ่งตัว ไอ้ยาเล่นไม่เป็น ดอก อันนี้เล่นเยี่ยงบอท โอ้ยกว่าจะตาย จือชื่อชื่อ อะไรมาทีไรจบตลอดเล่นได้ตาเดียวเอง งงค่ะ หนูงงค่ะหนูไม่ได้เล่นเลย อ้าวได้แต่เดิมเดี๋ยวนะ ขอเล่นเฟซแป๊บ เล่นเฟซแป๊บหนึ่ง ดูอีกเครื่องก่อนว่า มันกระตุกหรือเปล่า อ่ะมาละ อ่ะนี่วอร์มอัพ จบหนึ่ง เราจะไปเจอกันตรงไหน เฮ้ยแป๊บๆออกมา ฮิฮิฮิ อ้าวแหลกไหม แหลกเนาะไม่หายอ่ะมันจะปรับเรทยังไงดี เขาจะปรับเรทยังไงดี ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไงมันก็ยังแหลก เพื่อนไปไหนเราไปด้วย เฮ้ยได้ตัวหนึ่ง ไม่ได้อ่ะมันแหลกอ่ะ นะ หยุดสตรีมมิ่งดีไหมนะ ทำ ต้องอัปเดตจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมาลองใหม่ แป๊บ